หน่วยที่ 9 การใช้งานอินเทอร์เน็ต ความหมายของอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตคือ เครือข่ายขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขององค์กรธุรกิจ หน่วยงานของรัฐบาล สถานศึกษา ตลอดจนเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเข้าไว้ด้วยกัน ประเภทของเครือข่าย เครือข่ายท้องถิ่น เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ครอบคลุมพื้นที่เล็กๆ ภายในห้องเดียวกัน ภายในชั้นเดียวกัน หรือภายในอาคารเดียวกัน เครือข่ายในเขตเมือง หรือเครือข่ายแลน เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่กว่าเครือข่ายแลน เป็นเครือข่ายในเขตเมืองครอบคลุมพื้นที่ในอำเภอหรือจังหวัดเดียวกัน เครือข่ายบริเวณกว้าง หรือเครือข่ายแวน เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ครอบคลุมบริเวณกว้าง โดยจะนำเครือข่ายแลนตั้งแต่ 2 เครือข่ายขึ้นไป มาต่อกันโดยใช้สายส่งข้อมูลความเร็วสูง ครอบคลุมพื้นที่วงกว้าง การเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าสู่เครือข่ายอินเทอร์เน็ต 1. การเชื่อมต่อแบบบุคคล การเชื่อมต่อแบบบุคคล เป็นการเชื่อมต่อของบุคคลธรรมดาทั่วไป ซึ่งสามารถขอเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตได้ โดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้อยู่เชื่อมต่อผ่านสายโทรศัพท์ ผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่าโมเด็ม รูปแสดงการเชื่อมต่อแบบบุคคล 2. การเชื่อมต่อแบบองค์กร การเชื่อมต่อแบบองค์กร เป็นองค์กรที่มีการจัดตั้งระบบเครือข่ายใช้งานภายในองค์กรอยู่แล้ว จะสามารถนำเครือข่ายแม่ข่ายหรือเซิร์ฟเวอร์ของเครือข่ายนั้นเข้าเชื่อมต่อกับ ISP เพื่อเชื่อมโยงเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตได้เลย รูปการเชื่อมต่อแบบองค์กร ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ต 1. สื่อสารกับผู้อื่น สามารถใช้อินเทอร์เน็ตสื่อสารกับผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะอยู่ไกลเพียงใดก็ตาม ซึ่งนอกจากการส่งเป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมล 2. แหล่งความรู้ อินเทอร์เน็ตเป็นเหมือนความรู้ที่มีข้อมูลมากมายที่สามารถนำมาใช้ได้ ซึ่งไม่เป็นเพียงข้อความเท่านั้น แต่มีทั้งเสียง ภาพ และภาพยนตร์ แหล่งข่าวสาร และความบันเทิง สามารถติดตามข่าวล่าสุดได้ เช่น อีบุ๊ก คือแหล่งให้ความรู้ทางอินเทอร์เน็ต 3. จับจ่ายสินค้าและบริการ อินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งจับจ่ายสินค้าและบริการมากมาย ซึ่งปัจจุบันมีบริษัทนับหมื่นที่ได้หันมาประชาสัมพันธ์ตัวเองและให้บริการลูกค้าบนอินเทอร์เน็ตตลอด 24 ชั่วโมง เช่น การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ บริการข้อมูลต่างๆ การขนถ่ายไฟล์ File Transfer Protocol หรือที่เรียกสั้นๆว่า FTP เป็นบริการที่ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนไฟล์ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ ทางอินเทอร์เน็ต เช่น การดาวน์โหลดไฟล์ การค้นหาข้อมูลโดยใช้เว็บเบราว์เซอร์ เป็นเครือข่ายใยแมงมุม ที่มีการเชื่อมโยงหลายข้อมูลที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก ตัวอย่างเช่น Search Engine ของ Google การใช้งานบนอินเทอร์เน็ต การบันทึกภาพบนอินเทอร์เน็ต เมื่อเราต้องการเซฟรูปใดบนอินเทอร์เน็ต ให้ชี้เมาส์ไปที่รูป คลิกขวาแล้ว Save Picture As การค้นเว็บทั่วไป
อ่ะเดี๋ยวจะต่อนะคะให้นะคะ ต่อให้นิดนึงนะคะ เกี่ยวกับนะคะการใช้ นะคะ Google นะคะ ถ้าเราใช้ Google นะคะในการ Search Engine นะคะก็คือ Search คำว่าสมมติว่าหมีแพนด้า หมีแพนด้า นะ เราหาทั้งหมดเนี่ยนะคะมันก็จะมีวิดีโอนะคะ มีวิกิพีเดียก็คือจะเป็นข้อมูลของหมีแพนด้าเนาะ นะคะถ้าเราคลิกไปที่วิกิพีเดียเนี่ยนะคะวิกิพีเดียเนี่ยคือคลังข้อมูล นะคะที่เกี่ยวกับที่เราจะ search หาอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราไปที่วิกิพีเดียเนี่ยเราจะเจอเนื้อหา นะคะที่สามารถหยิบแล้วนำไปใช้ได้แล้วก็อ้างอิงได้นะคะตัวนี้ก็จะบอกว่าเนี่ยหมีแพนด้าภาษาอังกฤษก็คืออะไร Giant Panda อะไรอย่างเงี้ยนะคะประเทศจีนนะเนี่ยธงประเทศจีนโผล่ขึ้นเลยนะ แล้วบอกว่าหมีแพนด้า อันเนี้ยเนี่ยมาจากมีลักษณะเป็นแบบหมีแพนด้าแดงนะมีรูปให้เห็นด้วย นะคะ แรคคูนนะมีให้เห็นด้วยนะคะ มีอะไรบ้างเนี่ยเขามีให้เห็นหมดเลยนะคะถ้าเราอยากรู้อะไรเราก็เพียงเอาอะไร เนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีธงสหรัฐอเมริกาขึ้นมานะคะเป็นข้อมูลเยอะแยะมากมายนะคะวิเคราะห์ DNA มีไหมไม่มีนะคะ นะถ้าจะเป็นแบบ ญี่ปุ่นนะคะธงญี่ปุ่นขึ้นเลยนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะหรือแหล่งอ้างอิงข้อมูลนะคะก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะและในนี้เขาก็จะบอกด้วยว่า ลักษณะของทั่วไปของหมีแพนด้านะคะสถานะการข้อมูลอันนู้นนี่นั่นนะคะก็จะมีบอกนะคะ ทีนี้ อันนี้คือเป็นเนื้อหาของข้อมูลเนาะถ้าเราจะหาเป็นลักษณะเป็นPDF .p ใส่บวก บวกนะคะ PDF เพราะเมื่อกี้เราเรียนเรื่องการเปิด PDF ไปเนาะ ใช่ไหม นะ มีมาไหมเป็น PDF dot panda dot pdf นี่ก็จะมาแล้วนะคะ เป็นไฟล์ PDF มานะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ใส่ .pdf นะคะ หรือจะเป็นนะคะPowerPoint นะคะ PowerPoint ก็จะเป็นไฟล์นามสกุล PowerPoint อะนะนี่ไฟล์นามสกุล PowerPoint ต้องใส่คำว่า PowerPoint ได้ไหม POINT นะนี่ก็จะมานะคะ เป็น PowerPoint ออกมานะคะ Panda PowerPoint นะคะ หรือ PPT PowerPoint อะไรแบบนี้เนาะเนี่ยก็จะเป็นนะคะ PowerPoint เป็นรูปหมีแพนด้านู่นนี่นั่นนะคะ ออกมานะคะ เราใช้บวกนะคะ แล้วก็ตัวเชื่อมเลยนะคะอ่ะทีนี้ ในการหาหมีแพนด้าเนี่ย ถ้าเราจะหารูปเราก็มาที่ค้นรูปเนาะ มันก็จะมีรูปต่างๆมากมายเลยนะคะ รูปต่างๆมากมายเลยนะคะ เนี่ยแพนด้า everything jingle bell มากนะ แต่ทีนี้ว่าเราต้องการหาแพนด้าแบบไหนล่ะ เราต้องการหาแพนด้าแบบลายเส้นทำไง ไปที่เครื่องมือนะคะ ตรงนี้จะเป็นขนาดของแพนด้า จะเอาเป็นแบบไอคอนปานกลางใหญ่หรือขนาดไหนก็ได้นะคะ ถ้าเราจะทำเป็นเอาแพนด้าไปทำเป็นไอคอนเราก็ต้องทำเอาเล็กๆ ใช่ไหมแล้วก็คลิกไปที่ไอคอนนะคะ ก็จะเป็นแพนด้านะคะแพนด้าครูลืมเอา PowerPoint ออกนะค้นรูปแล้วใช่ไหมไปที่เครื่องมือนะคะอาจจะไปที่ไอคอนนะคะเนี่ยก็จะเป็นไอคอนเล็กๆนะคะ เอาขนาดปานกลางหรือเอาใหญ่นะคะ ขนาดใดก็ได้นี้ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ถ้าเราเอาจะเอาเป็นสีล่ะ เอาแพนด้าสีแดงอ๋อมีไหมเนี่ยแพนด้าเป็นรูปหัวใจนะแพนด้าสีแดงนะคะอ่ะถ้าเราเอาสีอะไรก็ได้แล้วโปร่งใสนะคะจะเป็นโปร่งใสแบบนี้ไม่มีภาพพื้นหลังนะคะหรือจะเอาแพนด้าขาวดำนะก็จะขาวดำอย่างเดียวเลยนะอ่ะสมมติว่าครูกำหนดเหมือนเดิมสีอะไรก็ได้มาที่เครื่องมือใหม่ เอาเป็นประเภทครูจะเอาไปให้ลูกระบายสี ครูก็ต้องเลือกภาพวาดแบบลายเส้นนะคะก็นี้ก็จะเป็นภาพวาดแบบลายเส้นนะคะเมื่อกี้เขาบอกแล้วการที่เราจะเลือกรูปนะคะ แล้วเราก็จะเซฟรูปนะคะจะเอาไปให้ลูกชายระบายสีนะคะนะก็คลิกไปปุ๊บคลิกขวาแล้วไปที่ไหนบันทึกลิงก์เป็นเนาะบันทึกเป็นบันทึกรูปภาพเป็นนะคะบันทึกรูปภาพเป็นนะคะนะก็จะเซฟไว้ที่ไหนก็ได้เอาไว้หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ลองดูซิไปเปิดดูซิหน้าเดสก์ท็อปมาไหมนี่ไงมาแล้วเห็นไหม นี่ นะครูจะเอาให้ลูกระบายสีแบบนี้เป็นต้นนะคะ นะ อ่ะ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ เป็นภาพวาดลายเส้น clip art ก็ได้นะ clip art ก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักนะคะ เป็น art art หรือจะเป็น GIF นะคะ นะเป็น GIF ก็ได้นะคะ GIF ดุกดิกดุกดิกใช่ไหม นะ GIF ก็เป็นดุกดิกดุกดิกนะคะ ลอง GIF ดิ เข้าไปชมสิ นี่ความดุกดิกของมัน นะคะ ก็จะเป็นอะไร เป็นดาวดุกดิกดุกดิกนะคะ นะ ปิดไป นี่จะเป็นดาวดุกดิกดุกดิก นะคะ GIF นะ GIF ก็คือดุกดิกดุกดิกนะ เอาเวลาไหน เวลาผ่านไป1ปี หรือเอาแค่24ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ไม่มีนะคะ อ่ะ1สัปดาห์ที่ผ่านมามีไหม จะมีแพนด้านะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับอะไรวันปีใหม่หรืออะไรนะคะที่ล่าสุดนะคะสิทธิ์การใช้ก็ดูด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือนะคะเป็นการค้นหานะคะ โดยการใช้นะคะแถบเครื่องมือตรงส่วนนี้นะคะ บางคนไม่รู้นะคะ ครูก็ไปอบรมมานะคะ แล้วก็ถึงรู้ว่ามันมีแบบนี้นะแล้วก็มาบอกต่อพวกเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนะคะการ search นะคะการ search นะคะก็จะมี วิดีโอการ search แบบวิดีโอนะคะนะค้นหาจากเว็บค้นหาภาษาไทยช่วงเวลาจะเอาแบบไหน จะเอาแบบวิดีโอสั้นหรือกลางนะคะก็คือ 4-20 นาที หรือจะเอาเป็นแบบยาว 20 นาทีนะคะขึ้นไปนะ เอาเวลาไหนเวลาไหนก็ได้ หรือว่าเอา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาหรือ 1 ปีอย่างนี้เนี่ยบางคนก็อยากจะดูของใหม่นะคะ คุณภาพเป็นไงสูง Full HD นะคะ วิดีโอทั้งหมดแหล่งที่มาเอามาจากไหน YouTube Facebook นะคะหรือนะคะไทยรัฐกระปุกอะไรพวกนี้นะคะเราก็สามารถดูแหล่งที่มาได้ด้วย นะคะแมปแผนที่นะคะ ก็จะมีแพนด้าที่ไหนบ้างนะคะแถวแถวเรานะก๋วยเตี๋ยวแพนด้านะคะอะไรแพนด้าเนี่ยมันก็จะขึ้นหมดนะแพนด้าฮักกรีนะคะฟู้ดแพนด้าที่ระยองอะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะขึ้นนะคะอะไรที่เกี่ยวกับแพนด้านะคะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ map นะคะแล้วก็มีข่าวสารนะคะเรื่องเกี่ยวกับแพนด้านะคะว่ามีเมื่อ 5 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ที่ อะไรสวนสัตว์สหรัฐอเมริกานะคะมีหิมะสนุกสนานเลยนะคะ แพนด้านะคะเล่นหิมะนะคะอย่างสนุกสนานเมื่อ 5 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะหรือ 1 เดือนที่ผ่านมานะคะ สวนสัตว์เชียงใหม่ก็จะมีแพนด้าอยู่ 1 ตัวใช่ไหมของเราอ่ะประเทศเราอ่ะนะคะ นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องข่าวสารนะคะแล้วก็มีเพิ่มเติมนะคะจะเป็นช้อปปิ้งหนังสือที่เป็นการก็เป็น เกี่ยวกับการ search นะคะของ Google ที่ครูจะสอนเพิ่มนอกเหนือจากในหนังสือนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะจบในส่วนของนะคะเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะก็ให้เราทำแบบฝึกหัดนะคะหน้า200นะคะ200 223 224 25 226 27หน้า200ถึงหน้า226อ๋อ I'm sorry, I'm sorry ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของบทนี้ I'm sorry ครูขอโทษครูขอโทษนะ เรื่องเกี่ยวกับการใช้ LINE นะคะที่ครูเวลาครู สอนไม่ได้ใช้ Zoom นะคะครูก็มาใช้การประชุมแบบ LINE แต่พวกเราคงเข้าเป็นกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าครูก็เคยสอนพวกเราใช้แล้วแบบแชทอะไรเงี้ยเนาะการประชุมอะไรเงี้ยเรารู้กันอยู่แล้วนะคะทำหน้า271 I'm sorry 272 273 274และ275นะคะ ส่วน ในหน่วยของที่8เรื่องจริยธรรมเนี่ยนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ การใช้นะคะคอมพิวเตอร์นะคะเป็นเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งครูบอกให้พวกเราเนี่ยทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะจบนะคะในส่วนของวิชานี้นะคะก็จะให้นะคะเพิ่มเติมคือนะคะเดี๋ยวครูจะสอนเพิ่มเกี่ยวกับการใช้ Google Sheet นะคะ Google Doc อะไรพวกนี้นะคะ นะในส่วนของสัปดาห์ถัดไปนะคะ วันนี้ก็พอเท่านี้สวัสดีค่ะ